ผลิตภัณฑ์นี้มันช่วยเหลือได้จริงๆค่ะ
รู้สึกว่าดีขึ้นค่ะ
รู้สึกว่าจะดีขึ้นครับ
ค่ะ ถ้าให้ห้าดาวพี่ก็ให้ห้าดาวค่ะ
อาการดังกล่าวเนี่ยมันแทบจะหมดเลย
เขาก็ไม่เวียนหัวไม่บ้านหมุนไม่อะไรละ
แค่หนึ่งกล่องนะครับ
หมอก็บอกว่า โอ้คุณยายความดันคุณยายไม่มีแล้วนี่
คือหายเวียนหัวหน้ามืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บ้านมันไม่เหมือนอะไรมันไม่เหมือนคนเมาอะไรเงี้ย
ผมลองทานดูนะครับ
ก็เลยลองมาทานแล้วมันก็เห็นผลจริงๆค่ะ
มีอาการเวียนหัวบ้านหมุนก็คือถ้าเป็นขึ้นมาก็จะทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ เริ่มแรกก็น่าจะมาจากการทานอาหารนะคะที่ว่าเราทานของมันมากแล้วก็ของทอดด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เกิดอาการเวียนหัวบ้างบ้านหมุนบ้าง
ค่ะพี่อ้อยไปรู้จักผลิตภัณฑ์ เค โอ ได้ยังไงคะ
ไปเจอใน YouTube ค่ะพอดีไป search หาเกี่ยวกับไขมันในเส้นเลือดอะค่ะเราไปเจอเคสที่เส้นเลือดในสมอง
ทานไปกี่กล่องคะถึงรู้ว่ามีอาการที่ดีขึ้น
ทานไปหนึ่งกล่องรู้สึกว่าดีขึ้นค่ะทานไปหนึ่งกล่องรู้สึกว่าดีขึ้นค่ะ คือหายเวียนหัวหายหน้ามืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือไม่เวียนหัวไม่หน้ามืดแล้วสุดยอดมากๆเลยนะคะก็
ก็อยากบอกบุญคนที่มีไขมันในเส้นเลือดหรือว่าเส้นเลือดในสมองตีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนที่มีอาการคล้ายๆอ้อยนะคะอ้อยแนะนำเลยนะคะทานดีจริงๆค่ะ
ตื่นเช้ามาจะมีอาการมึนงงนะครับแล้วเจอแสงแดดเนี่ยตาจะพร่าเป็นประมาณเกือบครึ่งวันแล้วถึงจะดีขึ้นนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ไปหาหมอหมอก็บอกว่าพักผ่อนน้อยหรือเปล่าหรือว่าเราดื่มแอลกอฮอล์มากไปหรือเปล่าแม้กระทั่งผมผูกเชือกรองเท้าเวลาเชือกรองเท้าหลุดเนี่ยก็ตาจะพร่าๆเลยนะครับแล้วก็อ่อนเพลียเราก็นึกว่าโอโอเคเรานอนน้อยเนอะแต่วันหนึ่งที่เราจากนอนเต็มที่แล้วไปออกกำลังกายก็ยังมีอาการอย่างนี้อยู่ครับก็ทานยาหมอมันก็ไม่ดีขึ้นนะครับผมก็เลยตัดสินใจดูตามใน Google หรือ YouTube อะครับว่าตัวไหนมีอาหารเสริมบ้างนะครับปรากฏว่าก็ทานมาหลายตัวประมาณ สองสาม ตัวมันก็ไม่ตอบโจทย์นะครับจนกระทั่งมามาเจอตัวนี้นะครับก็เลยลองทานดู ปรากฏว่าทานได้ประมาณแค่หนึ่งกล่องนะครับรู้สึกว่ารู้สึกว่าอาการดังกล่าวเนี่ยมันแทบจะหมดเลย แต่ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมมีอยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ได้อะครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่า
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเห็นผลชัดเจน
เห็นเลยครับ
ค่ะ จากอาการเวียนหัวมึนหัวก็คือดีขึ้นมากเลย
ครับ
หลังจากทาน เค โอ ไปแล้วก็คือใช้ชีวิตได้ปกติ ได้นอนช่วงระยะเวลาสามสี่ทุ่มเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
สบายเลยครับ สบายเลยครับแล้วก็ตื่นมา
ค่ะ
fresh เลยครับหกโมงกว่า fresh เลยฮะแล้วก็
อืมก็คือร่างกายกระปรี้กระเปร่าสดชื่น
โอ้ตอนนี้ไปตักบาตรทุกวันเลยครับสบายเลย้จะจริงเรื่องจริงเลยครับ
โอ สุดยอดเลยค่ะดีมาก
ครับ
อายุหกสิบสองปีครับมันเหมือนก็มันวืบมันเมาขับรถไปเหมือนกับมันวืบแล้วครับนอนก็เหมือนบ้านหมุนอะไรเงี้ย
อืม คุณพ่อทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ไปนานไหมคะ ถึงถึงรู้สึกว่ามีอาการที่ดีขึ้น
ก็ ประมาณสิบวันนะครับผมประมาณสิบวันนะครับผม
สิบวันเท่านั้นเอง
ครับผมเพราะว่าวันละเช้าสองเย็นสองอยากหายเร็ว
ค่ะ อ๋อ ทานอยากหายเร็วก็คือทานเช้าสองเย็นสองไปเลยเนาะทานแค่สิบวันเท่านั้นนะคะ
ครับผม ครับผม
รู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะ
ก็ลองไปนอนดูก็มันก็เอ๊ะคือบ้านมันไม่หมุนอะไรมันไม่เหมือนคนเมาอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็กินมาเรื่อยๆมันก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นครับ
ค่ะ
ใครชมอยู่ก็ให้ทดลองดูนะครับที่ ท่านผู้ชมดูอยู่ ผมก็ทดลองด้วยตัวเองท่านจึงจะรู้จัก
พวกอะไรเวลาหันซ้ายหันขวาหรือมองหน้าก้มหน้าหรืออะไรเงี้ยมันมีอาการมึนหัวเหมือนจะวูบอะค่ะ
อืม ปกติคุณพี่มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะไม่มีเนาะ
อ๋อไม่มีค่ะ
แล้วอาการแบบนี้เป็นมานานหรือยังคะ
น่าจะประมาณ สองสาม ปีก็พยายามก็คือดูแลตัวเองแล้วก็พยายามจะลดการแบบหันซ้ายหันขวาลงหน่อย
พี่รู้จักผลิตภัณฑ์ เค โอ ได้ยังไงคะ
อ๋อพอดีเพื่อนแนะนำอะค่ะแล้วก็คนที่บ้านเขาทานอยู่ด้วยค่ะ
คุณพี่ทานไปนานไหมคะ ถึงรู้สึกว่าดียังไงเอ่ย
ประมาณ สิบห้า วัน สิบห้า วัน สิบห้า วัน สังเกตเวลากระทำกับข้าวก็จะหันหน้าหันซ้ายหันขวาใช่ไหม
อา ค่ะ
อาการรถมันเหมือนมันหายไปเลยอะค่ะ
อืม สุดยอดมากๆเลยก็คือทานแค่ สิบห้า วันสามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลยนะคะเวลาทำกับข้าวหันซ้ายหันขวาก็ไม่มึนไม่ปวดแล้วก็ไม่วูบแล้วเนาะ
สิบห้าวัน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ คุณพี่ประทับใจกับผลิตภัณฑ์ เค โอ ขนาดไหนคะ
ถ้าให้ห้าดาวพี่ก็ให้ห้าดาวค่ะถ้าให้ห้าดาวพี่ก็ให้ห้าดาวค่ะ
โอ มั่นใจขนาดไหนคะว่ามันช่วยเราได้จริง
มั่นใจได้เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็คิดว่ามันจะมีสินค้าตัวไหนที่ตอบโจทย์เราอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
พอพอดีเพื่อนแนะนำแบบมันตรงกับสิ่งที่เราเป็นอยู่
อืม
ก็เลยลองมาทานแล้วมันก็เห็นผลจริงๆค่ะ
อืม อืม
ใครที่กำลังประสบปัญหาเป็นโรคเหมือนหมูหวานเนี่ยก็แนะนำ เค โอ ได้เลยนะคะ
ค่ะ
รับรองค่ะก็คือดีขึ้นแน่นอนค่ะ
ปวดหัวแล้วก็เวียนหัวแล้วก็กินไม่ค่อยจะได้นอนก็ไม่ค่อยจะหลับ แล้วทีนี้คุณยายก็ได้ไปหาคุณหมอ คุณหมอบอกว่าความดันขึ้นร้อยแปดสิบคุณยายก็ตกใจเพราะว่า
อืม
ไม่เคยว่าตัวเองจะเป็นความดันค่ะ
ความดันสูงใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะความดันสูงค่ะ
ค่ะ
ดูใน YouTube นะคะ
ค่ะ
ยายก็ทดลองสั่งมากินกล่องนึงก่อนค่ะ
อืมก็หมายถึงว่าคุณยายเห็นโฆษณานะคะ
โฆษณาใน YouTube ค่ะ
อ่าว่าเขากินดี
ค่ะ
ใช่ไหมคะ มีหลาย ๆคนมาบอกว่ากินดี
ค่ะ
เราก็เลยอยากลองทานดูบ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอกินไปได้สักอาทิตย์กว่าๆนี้ค่ะ เออรู้สึกว่าจะนอนหลับแล้วก็ไม่ไม่ค่อยจะเวียนหัวเท่าไหร่
อืม แค่อาทิตย์เดียวนี้รู้สึกว่า
ก็ ค่ะก็กลับไปหา
ดีใช่ไหมคะ
ก็กลับไปหาคุณหมออีกรอบนะคะ
อาค่ะ
คุณหมอก็บอกว่า โอ้คุณยาย ความดันคุณยายไม่มีแล้วนี่ ความดันคุณยายไม่มีแล้วนี่
อันนี้ก็คือประสบการณ์จากลูกค้าผู้ใช้จริงนะคะ
ค่ะ
ทานเพียงแค่อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียวค่ะ อาทิตย์เดียวค่ะ
โอ้โฮรู้สึกว่าอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบก็คือดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะและตอนนี้ก็เกือบจะปกติแล้วค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าทานอยู่ทุกวันค่ะ
อ๋อค่ะ
พูดจากใจจริงอ่ะอยากจะบอกให้เพื่อนๆที่อายุมากแล้วเหมือนคุณยายจะได้รู้ว่าเออผลิตภัณฑ์นี้มันช่วยเหลือได้จริงๆค่ะ
อืม